สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้อยู่ผม Snooker Gamer 909 ในเซิร์ฟ Bed War Unity Network นะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น Bed War กันนะครับ map อะไรนี้ map Chain นะหรือ Chained นะหรือ map โซ่นะ ที่นี่นะไม่ต้องต่อบล็อกนะมีโซ่ต่อไปเกาะกลางใช่ไหม ใช่นะตรงกลางก็มีโซ่นิดนึงนะ เราจะมาเล่น Bed War เพราะไม่ได้เล่นนานมากนะ Bed War เพื่อนเรามีปีกนะครับปีกนี่ซื้อได้นะครับจากเก็บเงินนะครับ Unity Coin นะครับก็คือการเล่นเซิร์ฟนี้ให้เยอะๆเราจะได้รับ coin เยอะๆนะครับถ้ามีเสียงกูต้องขออภัยด้วยนะครับฝั่งนี้มีอะไรขายอะไรเอ้าผิดที่ต้องซื้อแบบนี้ รีบต่อไปเกาะกลางนะ ใครจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปไม่สนแล้วไปเกาะกลางแล้ว โอเค กดผิดอีก มีคนมาเกาะกลางหรือยัง มีแค่เรานะวันนี้เดี๋ยวผมจะรีบต่อไปเกาะกลางต่อนะครับ ขอหน่อยสิเพื่อน โอ้โหผมนั่งสับสนกับไอ้ตรงที่ขายหรือของนี่มันสับสนดีจริงๆอ่ะ โอเครีบไปนะครับ ผมรีบที่จะ ไปที่นี่ครับเกาะกลางครับจะได้ไปเอา emerald นะครับ emerald แล้วก็ไปปลุกป้อมคนอื่นนะครับ ใครมาไหม2 เม็ดเอาพร้อมดิเอาเยี่ยมดิ2 เม็ดนี่ เอาไปซื้อยาล่องหนนะยา invisible potion มาใช้นะ
ไม่ไปจัดการนะเฮ้ยยุงไม่เยอะ
ที่เนี่ย ตอนนี้เราได้ emerald มาแล้วนะถ้ามีเสียงกูก็ต้องขออภัยด้วยนะตอนนี้ผมจะรีบกลับมาซื้อ เร็วๆทำไมมันไม่เข้าสักทีเนี่ยผมพยายามที่จะซื้อน้ำยา invisible นะนี่ครับ invisible เราจะได้ invisible potion มาแล้วครับเหลือแค่ซื้อ อุปกรณ์การทุบเตียงนะแล้วก็ไปบุกเลยนะ ดีเรสแตกแล้วนะโอ้ยทำไมไม่ได้ เอ้า อะไรนี่ ซื้อขวานนะครับอัปเดต ซื้อบล็อก ทองคำเยอะดีแท้ ไปทุบเตียงสักหน่อยที่ยาล่องหนเนี่ย มันต่อมาไหมไอ้สีฟ้า สีฟ้าฝั่งไหนนี่ โอเคเดี๋ยวผมจะซื้อหิน warp มานะครับมาใช้ในการไปบุกป้อมพวกนั้นนะครับ เราต้อง สีแดงเหรอเอาสีแดงแตกแล้วด้วยทีมของเรานะครับทีมเรานี่มันช่างห้าวได้ใจจริงๆ เดี๋ยวผมไปเก็บ emerald แล้วไปซื้อหิน warp แล้ว warp ไปเกาะนู้นนะครับ เอ้ยไม่มันไม่คุ้มมันไม่คุ้มเดี๋ยวผมไปซื้ออย่างอื่นดีกว่า ผมจะไม่เสี่ยงนะครับ emerald มันหายาก ค่อยๆไปอย่างช้าๆนะครับไม่ต้องเร่งรีบนะเพราะว่าไอ้เหมือนว่าทีมอื่นมันจะไกลนะครับ ไอ้สีฟ้ามันไม่ยอมต่อนะตอนนี้เราต้องผมก็เลย พยายามที่จะค่อยๆเดินนะ save ตัวเองไว้หน่อยนะครับเก็บ emerald ได้4อันนะผมจะซื้อ Egg Brick นะครับหรือว่าไอ้ที่เป็นคล้ายๆกับ ไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวผมซื้อให้ดูนะครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับแต่มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นไข่นะครับ ที่มันจะช่วยเราเนี่ยนะครับ ต่อบล็อกได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมซื้อ TNT ไประเบิดป้อมมาเลยดีกว่า ผมกลัวมันจะมีเนี่ยน่ะ emerald ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้เพื่อนนะ emerald emerald โอ้โหเพื่อนอย่าแย่งทีมนี้ทีนี้เราขอเพื่อนทีเนี้ย ทีนี้ฉันขอเพื่อนทีนี้ฉันขอ โอ้โหมาเป็น ดื่ม Invisible Potion ครับแล้วก็ไปบุกเลยนะครับ ระเบิดวางระเบิด TNT นะครับ
ไปลงได้มาละ เอาว่า
โอเคตอนนี้มันเตรียมระเบิดนะครับผมรออยากหวังว่าจะมีเพื่อนมา support ด้วยนะ ไม่มีเพื่อนเลยโอ้โห บุกคนเดียวก็ได้ เพื่อนไปนะเพื่อนมาไม่ support เลยนะครับเอาตกอีก หน้าตายเนี่ยชนะนะครับเราทิ้งเราปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ลงไปแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนน่าจะ
เฮ้ยนิวเคลียร์
ตามไปสู้ตามไปช่วยทันนะครับ แต่ฝ่ายนู้นมันมีนั่นน่ะ คือไอ้ตอนนี้เราต้องไปทุบนะเพราะตอนนี้ฝ่ายนู้นมันแตกแล้วชนะ ง่ายได้นะครับ โอเคก็สกิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ก่อนนะก็ใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็กดกระดิ่งนะครับก็สกิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับ คลิปไม่ได้อีก